สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มทีมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็ยังคงพามาติดตาม ทีมงานของหัวหน้าจร๊ยจอมโหดเราเหมือนเดิมนี่มาดูที่เทเศษวัชพืชก่อน โอ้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  ฟรีฟรีล้อฟรี โอ้โหป่านี้ วัชพืชขี้โคลนยังไม่หมดครับ นี่ กบใส่หลุมนี่แหละ ขุดบ่อนู้นแล้วจะมากบบ่อนี้ฮะ เพราะว่าบ่อนี้ไม่มีประโยชน์แล้ว จะทำจะกบให้มันเรียบร้อย อาป่าเยอะครับ ทำอะไรครับ
เก็บขยะครับ
เก็บขยะ อ๋อเป็นเทศบาลแล้วใช่ไหม
เห็นอยู่ ตัวครึ่งอ่ะ
อะไรหนูอ่ะ ปลาโอ้โหปลาเย้ยบอกว่าเห็นปลา ตัวขนาดโลครึ่งอยู่ตัวหนึ่งอยู่ในนี้ฮะ โอ้รถเกตก็จอดอยู่นี่ปรับเรียบร้อยแล้วนะ งานสนามฟุตบอล นี่ เรียบร้อยแล้วเหลือแต่บทอัดอย่างเดียว ทีนี้งานก็เหลือ โอ้นี่รอยดัน อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ทำไมปลาเยอะถึงสบายขนาดนี้เพราะว่าแกความคิดสุดยอด สุดยอดยังไง เอาแท่นปูนอะ ที่เขาไม่ใช้อะเอามาลองครับมาหนุนล้อ หนุนล้อหกล้อ นี่ พอหกล้อ ถอยมาถึงแท่นปูนปุ๊บ ไม่ต้องกระโดดข้าม ดำเลย ตรงนู้นก็อีกท่อนหนึ่งนี่ก็ท่อนหนึ่งครับนี่ มาถึงก็ดำเลยดำเลยแล้วดินขี้โคลนก็ไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อย ใช้สิ่งของให้เป็นประโยชน์ เดี๋ยวเราดูก่อนนะดูว่าถอยมาเทยังไงก่อนแล้วค่อยไปหาหัวหน้าจร๊ยกัน เมื่อวานนี้ได้ปลาไหม
ได้อยู่ ตัวสองตัว
ได้อยู่ตัวสองตัวตัวใหญ่ป่ะ ไม่ใหญ่ อ๋อมันยังไม่แห้งดี อืม ฮะ เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวดูก่อน ดูการดำหกล้อดำก่อนว่า ไม่ต้องกลัวตกนะ ถ้าคุณถอยมาแล้วก็เจอแท่นปูเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวตกนอกจากคุณถอยมาไม่ไม่ถูก แท่งคอนกรีตแค่นั้นเองฮะถึงจะตกบ่ออ่ะ อ่ะมาแล้วครับ อ่ะไปทางไหนล่ะ เอาเข้าช่องนู้น เข้าช่องนู้น โอ้ตรงนั้นมันเริ่มเต็มแล้วตรงนี้ยังสบายอยู่ ดำเลยเดี๋ยวก็ไหลลงไปพรวด นี่ไหลไปแล้ว สบาย เออ ทำไว้สำหรับเทขี้โคลนโดยเฉพาะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะค่อยเอาดินมา งานนี้ผิวปากเลยเทพบุตรฟันหลอผม อ่ะเราไปดูหัวหน้าโจ้ยกันดีกว่าครับ เห็นแล้วหกล้อดั้มเอาขี้โคลนมาเทตรงนี้ฮะ อ่ะมาถึงบ่อแล้วครับ โอ้ วันนี้เอาเจ้าปีศาจตักเลย เมื่อวานนี้เอาเจ้าส้มเช้ง เจ้าส้มเช้งไปวางท่อครับ ก็เลยเอาเจ้าปีศาจมาตักแทน อ่ะเริ่มมี ดินผสมไปแล้ว ขี้โคลนเยอะจริงๆนะครับแต่ดีที่ว่ามีที่เทให้ ไม่งั้นแล้วไม่รู้จะเอาไปไหนเลยพอดีเอาไปกบบ่อ ปลาเย้ยบอกว่าได้ปลาสองตัวเมื่อวาน ตัวไม่ใหญ่ เนี่ยแกบอกว่ามันจะมาอยู่ตรงเนี้ย เยอะ ปลาน่ะ อยู่ช่วงเนี้ยเยอะ ช่วงผักตบหนาๆน่ะ แต่ช่วงเนี้ยแทบจะไม่มีแล้ว อ่ะเดี๋ยวเดินมาพามาลัดเลาะมาเลย แหมนี่ ถึงดินแห้งแล้ว อ่ะข้ามมาฝั่งนี้ดีกว่าจะได้เห็นกันชัดๆนี่ เปิดถึงดินแห้งแล้ว เออ ยังไม่มายังถอยไม่มาชักช้า กว่าขี้โคลนรวมก่อนนี่ ไม่เคยรีรอชักช้านะหัวหน้าเย้ยหัวหน้าโจยเนี่ย เออ ยังไม่มาปุ๊บชูแล้วยังไม่มาก็ มีงานให้ทำก็เกียร์ก่อนครับเกียร์ก่อน นี่ดินโพดินแข็งให้เห็นแล้ว เอาผสมกันไปเลย ไล่ตามขอบคอไปก่อนนะ เพื่อให้เป็นทางไปก่อนแล้วก็เอื้อมเอื้อมเอื้อมเอาฮะ โอ้โหขี้โคนี่หนาได้ใจจริงๆ เออผสมกันไปแล้ว อ่ะตักเลย ทำได้หมด จะบ่อเก่าหรือบ่อใหม่หรือขี้โคลนยังไงทำได้หมด คนคนนี้ฮะ เฮ้ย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  อย่ามาเคาะบุงกีขี้โคลนกระเด็นใส่ล่ะ เนี่ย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 ลักเริ่มแล้วชักเริ่มแล้ว ชักเริ่มแกล้งแย่แล้ว โอ้โอ้สายอะไรอ่ะ โอ้ยเวียงไปเลย วางดีๆก็ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่านะโอ้วันนี้วิ่งอยู่สองคัน จะไปจะตายไปเรื่อยๆเรื่อยเลยไปตามขอบนี่นะ
มันไม่มีที่ไปไง
ผมว่าขี้โคลนนี่ ขี้โคลนนี่หมดก็เต็มบ่อพอดีอะ ฮะ ผมว่าเอาขี้โคลนนี่ไปกบสระพอดีก็เต็มพอดีอะ
ทั้งหมดเนี่ย
หมดเนี่ย ไม่ต้องได้ดินแห้งหรอก
ต้องผสมใส่ไปเรื่อยอย่างเงี้ยเลย
ตายไปตามคอไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยนี่นะ ได้ปลาบ้างไหม โอ้ได้อยู่ แต่ปลาไหลไม่มีเลย
ดูดูมันวิ่งขึ้นว่ะเห็นเห็นรอยปลามันวิ่งขึ้นไหม
เนี่ยนะ
นั่นแหละ
แล้วน้ำตรงนู้นหมดยัง
ยัง
ตรงนั้นลึกกว่าเลย
มันไม่มีที่ไปแล้วไงนะก็เลยว่าตรงนี้มันเสร็จแล้วก็ค่อย แต่ว่าผักตกมันก็ต้องมาอยู่แล้วเลย
อืม ฮะ อ่ะ เห็นผมไม่ได้ลงมาคุย หกล้อดั้มวิ่งกันสองคันนะวันนี้ เพราะว่า โชเฟอร์หกล้อต้องไปช่วยกันวางท่อครับก็เลยวิ่งสองคันแค่นี้ก็พอแล้วใกล้ๆวิ่งใกล้ๆแค่นี้ก็พอแล้วโอ้โหสภาพรถ ไม่เป็นไรหาเงินอย่าล้างได้ รถหาเงินอย่าล้างได้ฮะ นี่ให้ถ้าให้เอาดินไปขายได้นะ สมมตินะไม่ใช่เป็นของโรงเรียนนะของชาวบ้านนะแล้วมาเจอสภาพบ่อแบบนี้นะ โอ้โหปวดหัวเลยไม่รู้จะเอาขี้โคลนไปเทที่ไหนฮะ กว่าจะได้ดินตักไปขาย ไอ้นี่เราสมมุตินะถ้าเป็นบ่อชาวบ้านนะ แต่นี่เป็นที่โรงเรียนก็ยังดีครับยังมีที่เทให้กบบ่อฮะ ถ้าเป็นของชาวบ้านแล้วให้เราลอกสระนี้เอาไปขายนี่ ไม่รู้จะเอาไปลงไหนเลยนะขี้โคลนเนี่ย เยอะจริงๆ ขี้โคลนหนานะหนามากเป็นเมตร บ่อที่เราเห็นหน้าก็น่าจะประมาณ สี่ร้อยเที่ยวน่าจะเต็มอยู่นะบ่อลูกนั้นนะที่กบสระ น่าจะเต็มอยู่อ่ะนี่แหละเริ่มพอเสร็จแล้วก็จะเอาดินแห้งเข้าไปใส่แทนครับ ถ้าเอาดินแห้งไปใส่ขี้โคลนนี่ไม่ได้เลยนะ ยังไงก็ไม่อยู่ นี่หัวหน้าโจยเริ่มเอาลงไปแทนที่แล้ว เพื่อจะให้ตัวเองขยับไป ขยับไปเรื่อยๆฮะ ดันแล้วก็กดด้วยนะไม่ใช่ดันเฉยๆนะดันแล้วก็กดพร้อมครับ อ่า ดันแล้วก็กดพร้อมดันแล้วกดพร้อม นี่ เดินแล้วเดินลงไปแล้ว ขยับไปแล้วขยับไปเรื่อยๆฮะขยับไปเรื่อยๆ อ่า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 ระวังสไลด์นะ สไลด์ก็ไม่ใช่ปัญหาครับพอเจอดินแข็งแล้ว มองเห็นถึงดินแข็งแล้วไม่ต้องกลัวฮะ นี่นี่นี่จะแถมจะแต่งทางแล้วแต่งทางให้หกล้อ ลงมาครับลงมา เนี่ยทำทางให้หกล้อลงมาเอา ขี้โคลนต่อฮะ เออค่อยๆขยับไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆอ่ะวันนี้ผมก็พามาติดตามหน้างานของหัวหน้าโจยครับ กับลอกสระเก่าเอาดินไปกบสระเก่าอีกเก่าอีกบ่อหนึ่ง อย่าเป็นนั้นว่าอย่าคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ บุญรอดสวัสดีครับ